ว้า อี พี นี้คือจินชีขี้หึงขี้หวงน้องสุดๆไปเลยค่ะ แน่นอนก็ลูกสาวฉันมันสวยอะแก สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะกลับมาอีกครั้งกับสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง episode ที่ สิบสาม แล้วเด้อ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครพร้อมรับฟัง spoil กันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ในยามดึกของพระราชวัง จินชีก็กำลังคุยกับจักรพรรดิอยู่ พวกเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่อยากให้จินชีเนี่ยไปดูแลวังหลังนะคะ จะว่าไปแล้วฝ่าบาทนี่ก็เหลี่ยมจัดใช้ย่อยนะแก จินชีก็คิดกับตัวเองว่าน่าขำชะมัด ทั้งที่ไม่ว่าเรื่องบูหรือบุญเขาก็เก่งกว่าคนทั่วไป แต่ว่าก็กลับสู้รูปลักษณ์อันงดงามของตัวเองไม่ได้ จินชีเอาแต่คิดว่าเขาไม่ได้ทุกอย่างที่เขาต้องการหรอก เพราะฉะนั้นถึงต้องใช้รูปลักษณ์ของตัวเองเพื่อไปสู่ความสำเร็จเขาก็ยอม ดังนั้นจินชีก็เลยตกลงเป็นผู้ดูแลวังหลังตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ ตัดมาที่โลคุโชกังปัจจุบัน เมยเมยก็เอาแต่หาของนู่นนี่นั่นให้เมาเมาอะไรค่ะ คือลูกสาวอะเนาะ โดยเฉพาะเครื่องสำอาง เพราะว่าน้องไปทำงานก็ต้องมีเครื่องสำอางใช่ไหมล่ะ แต่น้องก็บ่นว่าคนที่ทาปากไปทำงานนะมีแต่พวกโสเพณีเท่านั้นนะท่านพี่ วายแรงมาก ฉันทาไปทำงานทุกวันเลยอะน้อง น้องก็คิดว่าพี่เหมยเหมยอายุมากก็คงเลิกเป็นโสเพณีเองแหละ เพราะว่านางน่ะดังจากสติปัญญาของนางนั่นเอง ตอนนั้นไปหลิงกับโจกะก็เข้ามา ที่แรกโจกะก็อวยพรว่าขอให้หมอหมอตั้งใจทำงานนะ แต่ไปมาพวกนางก็หว่านล้อมนะคะว่าให้หาผู้ชายดีๆสักคน ขอแรงเยอะๆนะแหม รู้เลยว่าอะไร แล้วก็อย่าลืมเอาลูกค้ารวยๆมาให้พวกข้าด้วยล่ะ พอตกกลางคืนเมาเมาก็แบกของทั้งหมดนะคะกลับบ้าน ระหว่างเดินน้องก็คิดว่าท่าทีของพ่อเฒ่าตอนน้องบอกว่าจะกลับไปทำงานที่วังหลวงน่ะพ่อเฒ่าดูนิ่งๆ ก็ตอบว่าตามใจเจ้าเถอะ แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรกันแน่ พอมาถึงพ่อเฒ่าก็ทักเรื่องของขวัญว่าแหมได้ของมาเยอะเลยนะอย่างกระปน อันนี้พูดเองค่ะเมาเมาก็บอกว่าข้ากลับไม่ได้หรอก เพราะว่าข้าน่ะต้องขนอุปกรณ์ทำยาพวกครกอะไรพวกนี้ไปด้วย แต่พ่อเฒ่าก็ค้านขึ้นมานะคะ ว่าถ้าเอาของพวกนี้ไปทั้งที่ไม่ใช่หมอหลวงเนี่ย คนอื่นเขาจะคิดว่าทำยาพิษมากกว่าทำยารักษาสิ เออ มันก็จริงอะเนาะ พ่อเฒ่าก็บอกเมาเมาว่าเจ้าเนี่ยรีบเข้านอนเถอะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่เช้าไม่ใช่หรอ พอเข้านอนน้องก็นอนติดพ่อเลย โอ้ยคิดถึงพ่อแหละ พ่อเฒ่าก็บอกว่าข้าจะคิดถึงเจ้านะ น้องบอกว่าครั้งนี้ยังไงก็สามารถกลับบ้านได้ทุกเมื่อเลย พ่อเฒ่าก็เลยลูบหัวน้องแล้วก็บอกว่าสัญญากับข้าว่าอยากกลับตอนไหนก็กลับได้เสมอเลยนะ พอเช้าขึ้นมาจินชีก็มารับน้องที่โลคุโชคังนะคะ ซึ่งเมาเมาก็ถูกแต่งองค์ทรงเครื่องซะสวยเชงกระเรงเลย คือจินชีฉันเสียอาการมาก ฝีมือพี่สาวโรคุโชคังนี่สุดยอดไปเลยค่ะ ตอนนั้นเองแม่เราก็ไม่ลืมกำชับเมาเมานะว่าเจ้าอย่าลืมหาลูกค้ารวยๆมาให้ข้านะ เมาเมาก็รีบตกลงแล้วก็ชวนจินชีขึ้นเกวียนไปนะคะ แหมจินชีของฉันนี่เสียอาการหนักมากจริงๆ พวกชาวบ้านพอเห็นเมาเมาก็งงว่าใครกันนะ ข้าไม่เคยเห็นนางที่โลคุโชคังมาก่อนเลย นางเป็นนางลมที่นั่นเหรอ ไม่อยากจะรู้ว่ามีนางอยู่ด้วยพอขึ้นรถม้าเหมาเหมาก็โทษจินชีใหญ่เลยว่าเพราะท่านนั่นแหละคนก็เลยมองพวกเรากันใหญ่เลยจินชีก็พูดไม่พูดอะไรนะคะเจ้าตัวเล็กคือแบบไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าตัวเองสวยมากขนาดทหารเวรที่เฝ้าวังอยู่ยังมองตาเป็นมันเลยแหมอีพี่เราก็หึงหวงสุดๆเลยค่ะรออะไรคะถึงขนาดบอกว่าเข้าวังแล้วอ่ะเจ้ารีบแต้มกลับบนหน้าซะนะห่วงเลยค่ะดูออกคนนี้แต่มาที่ชายใส่แว่นคนหนึ่งนะคะเขาก็ได้ยินคนซุบซิบกันว่าได้ยินว่าท่านจินชีไปซื้อตัวโสเพณีที่โลคุโชคังมาด้วยแหละว่าไปแล้วเขาเป็นใครกันนะทำไมดูเหลี่ยมๆไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้พอเมาเมามาถึงนะคะอีพี่ก็กันซีนใหญ่แบบไม่ให้ค่ะคือห่วงน้องมากแต่ที่กลับกันก็คือที่นี่ไม่ใช่วังหลังแต่เป็นบ้านของจินชีนั่นเองใช่ค่ะตั้งแต่วันนี้น้องก็จะมาเป็นนางในที่พระราชฐานชั้นนอกนั่นเองพอเดินเข้าไปข้างในบ้านก็เจอกับนางกำนันอย่างป้าชุยเหลียนนะคะเขาก็มาเก็บของให้จินชีแล้วก็มาทักทายเหมาเหมาด้วยว่าเจ้าคือเสี่ยวเหมาสินะแหมรู้เลยนะคะว่าใครเล่าเรื่องเหมาเหมาให้ฟังเสี่ยวเหมานี่มีเกาซุนเรียกอยู่คนเดียวเองหลังจากนั้นคุณป้าก็พาไปดูห้องนอนระหว่างคุยกับน้องเนี่ยคุณป้าก็เรียกจินชีว่านายน้อยนะคะทำให้เหมาเหมาก็เอะใจนิดหน่อยส่วนห้องนอนของน้องก็ดูดีเกินกว่าที่จะเป็นห้องนอนของสาวใช้ธรรมดาตอนนั้นเองจินชีก็เรียกน้องไปพบนะคะที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากให้เหมาเหมาเป็นหญิงรับใช้ที่นี่หรอกแต่อยากให้ลงสมัครสอบเป็นนางในมากกว่าโอ้โหเห็นตำราแล้วหน้ามืดแทนน้องเลยเช้าวันถัดมาเหมาเหมาก็แปลงร่างเป็นชุดทำงานชุดเดิมเลยค่ะเพิ่มเติมคือเนื้อผ้าดีกว่าเก่าแม้จะทรีตน้องเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะคะพอมองไปที่ครัวก็เห็นควันจากครัวมานะคะน้องก็เลยรีบไปช่วยป้าช่วยเหรียญทำงานแต่นางก็บอกว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเจ้าช่วยยกไปให้ท่านจินชีก็พอแต่มองซ้ายมองขวาจะว่าไปแล้วที่นี่ไม่มีนางกำนันนอกจากช่วยเหรียญเลยนี่นาช่วยเหรียญก็บอกว่าแต่ก่อนก็เคยจ้างนะแต่ตอนเนี้ยเลิกไปแล้วที่แรกหมอหมอก็สงสัยว่าจินชีอาจจะโดนวางยาผูกกำหนัดก็ได้แต่เรื่องจริงมัน hardcore มากกว่านั้นค่ะเพราะว่าป้าชุยเล่าให้ฟังว่าจินชีไปเจอกางเกงในของใครก็ไม่รู้อยู่ในตู้ของตัวเองแถมกางเกงในนั้นน่ะถูกถักด้วยเส้นผมอีกโอ้โหจินชีของเราคือเจออะไรมาหนักหน่วงเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นหมอเหมาก็ยกของไปให้จินชีที่ห้องซึ่งจินชีในสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่โอ้โหยัวยัวบดบดนะคะเป็นคนบาปหนาจริงๆเลยที่ดึงดูดคนอื่นแบบนี้เนี่ยเอ๊หรือว่าข้าจะเก็บกินเข้าไปทำยาเสน่ห์ดีนะใจเย็นลูกนี่พระเอกแม่นะลูกจินชีก็พูดขึ้นมาว่าข้าจะหาคนทำห้องทำงานให้เจ้าก็แล้วกันน้องก็คิดในใจว่าอยากได้บ่อน้ำกับเตาผิงมากๆเลยแต่ดูหน้าเกาซุนดูไม่ดีเท่าไหร่นะคะน้องก็เลยบอกว่าอยากได้โรงเก็บมาแล้วก็บ่อน้ำแต่จินชีก็ตอบทันทีเลยว่าไม่พอสายหน่อยเกาซุนก็พาน้องไปเดินลัดเลาะรอบราชวัง ทีแรกเมาเมาก็คิดว่าจินชีเป็นพวกว่างงานซะอีกก็เล่นตลอดไปไหนมาไหนว่างหลังอยู่เรื่อยนี่แต่พอมาอยู่แบบนี้ก็พบว่าเขาเนี่ยยุ่งจนหัวหมุนเลยนะคะเกาซุนก็กำชับว่าด้านตะวันตกนะมีทหารมากถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ต้องไปนะแต่คนที่นี่เนี่ยเยอะจริงๆต่อให้แนะนำข้าทุกคนข้าก็จำไม่ได้หรอกตอนนั้นเองเกาซุนก็พาน้องมาดูที่ชลประทานแต่น้องก็ดันเหม่อไปมองต้นสมุนไพรซะงั้นทำให้โดนเกาซุนดุว่าเสี่ยวเหมาถ้าเจ้าต้องเป็นนางในที่นี่เจ้าต้องมาทำงานที่นี่นะพอกลับมาที่ตำหนักเมาเมาก็เห็นชุยเหลียนกำลังตัดถ่านอยู่นางเลยบอกว่าให้เมาเมาว่าเอาถ่านไปวางที่ห้องทำงานท่านจินชีให้หน่อยสิทีแรกพอเข้าไปก็ไม่มีใครอยู่นะคะจะว่าไปแล้วห้องนี้ก็ไม่ได้หรูอะไรแต่ของทุกชิ้นคุณภาพดีเลยจะว่าไปจินชีเนี่ยตำแหน่งเขาสูงขนาดนั้นเลยเหรอขนาดโดนเรียกว่านายน้อยเลยนะตอนนั้นเองน้องก็ได้ออกมาจากห้องนะคะแล้วเจอพวกนางในเนี่ยจ้องนางตาเขม็งเลยโอ๊ยใจบอดีขอกลับไปทำงานดีกว่าเมาเมาคิดว่าพวกนางในในเนี้ยก็มีแต่พวกเสมียนเท่านั้นแหละพวกนางดูหยิ่งทะนงตัวเป็นอย่างมาก ก็เป็นไปตามคาดค่ะคือพวกนางก็มาหาเรื่องเมาเมานั่นแหละแล้วก็มาว่าว่าเนี่ยเจ้ามายุ่งอะไรกับท่านจินชีนู่นนี่นั้นน้องก็ไม่สนใจค่ะมองนมอย่างเดียวเลยถ้าโต้ตอบพวกนางพวกนางก็คงโมโหแน่ๆน้องก็เลยถามไปว่าพวกท่านอิจฉาตำแหน่งของข้าหรือโอ้โหน้องถามแค่นิดเดียวก็โดนตบปั๊บแล้วหรอโอ้ยโหดจริงๆเลยพอโดนตบน้องก็เริ่มเข้าใจแล้วแล้วก็เริ่มเมาเมากันละครนะคะว่าท่านจินชีน่ะไม่สนใจข้าหรอกก็จะเปิดแขนตัวเองที่ทดลองยาพิษให้ดูนะคะเหมือนโดนทรมานยังไงก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าเขาน่ะแค่สงสารข้าก็เลยให้ข้ามาอยู่ที่นี่โอ้โหบีบน้ำตาไปสุดหลังจากที่พวกนางในจากไปจินชีที่แอบดูอยู่ก็ถามว่าจะพูดอะไรของเจ้าเนี่ยจะว่าไปแล้วอ่านตำราถึงไหนแล้วล่ะโอ้พอน้องได้ยินคำว่าตำราเท่านั้นแหละค่ะก็รีบเพ่นโกยทะโยไม่อยู่แล้วพอกลับมาห้องน้องก็มาทบทวนตำราจนดึกดื่นเลยค่ะแต่แหมมันไม่เย้ายวนใจเท่าสมุนไพรหนอนที่วางไว้ข้างๆนี่นาหัวเราะจนช่วยเหรียญเข้ามาเตือนเลยนะว่าให้เบาๆหน่อยโอ้ไอ้เต้าในที่สุดก็ถึงวันสอบนะคะซึ่งน้องสอบไม่ผ่านค่ะเมาเมาก็งงว่าเอ้าเขาคิดว่าข้าจะสอบผ่านงั้นหรอเพราะฉะนั้นนะคะเมาเมาก็เลยกลายเป็นหญิงรับใช้ของตำหนักจินชีแทนพอตกตอนเย็นน้องก็ไปเดินแล้วก็เจอสวนที่สมุนไพรเยอะมากๆเลยค่ะด้วยความซนก็ไม่สนใจความเตือนอะไรทั้งสิ้นค่ะก็เข้าไปเก็บสมุนไพรด้วยความร่าเริงจนกระทั่งเจอนางในที่เคยเจอเดินเข้ามาเขตกะโหลกนะคะแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นเขตหวงห้ามนะก่อนที่นางจะเดินจากไปตอนนั้นเองหมอเมาก็ได้กลิ่นไม้จันติดกับกลิ่นอมขมนิดๆจากตัวของนางนี่มันอะไรกันนะ พอมองไปที่ตึกกรมทหาร ชายแว่นคนเดิมก็กำลังมองน้องด้วยสายตาแปลกๆ โอ้โหขนลุกเป็นบ้าเลย ในตอนกลางคืนคืนนั้น ภาพก็ฉายให้เห็นปล่องสูบสีเงินอันหนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย ชายแว่นคืออะไรแล้วอะไรคือปล่องสูบกันนะ ตัดจบแบบละครไทยอีกแล้ว โอ้ยเอาไว้ตอนหน้าค่อยมาฝอยกันใหม่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Anime Cutsle และช่องใน Cutslight Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย